สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับก้อยและทรีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีค่ะ วันนี้ทรีบอร์ดแบนของเราจะจัดกิจกรรม Mini Troop สิบ เมกครั้งที่ สาม ค่ะ ซึ่งในวันนี้เราจะไปตะลุยกันในพื้นที่นิวโนดซึ่งเป็นพื้นที่ซอยพิเศษมอค่ะ และก่อนที่เราจะออกพื้นที่กันเราไปดูกันนะคะว่าเขาทำอะไรกันบ้างค่ะ ไปกันค่ะ
อยากจะทำอะไรให้เธอสุขใจหนักแค่ไหนยังไงฉันไม่เคยหวั่นจะตอบแทนที่ใจเธอนั้นให้กันเสมอ ต่อให้ไกลเพียงใดไม่เคยทอดใจเปลี่ยนด้วยความจริงใจฉันไม่เคยเป็น
เรามาสอบถามรายละเอียดนะคะ และขอติดตั้งอินเทอร์เน็ตได้นะคะที่สำนักงานทีบอร์ดแบนนะคะ
อยากให้เธอสุขใจเท่านั้น
วันนี้เรามาให้บริการถึงหน้าบ้านท่านกันแล้วนะคะ
เพราะฉันรักเธอ
ด้วยแพ็กเกจความเร็วนะคะสิบสามเมกเริ่มต้นราคาแค่เก้าร้อย
รักคนเล่นเน็ต เธอเก็ตใช่ไหม
บาทเท่านั้นนะคะย้ำว่า
ทำด้วยหัวใจ
สิบสาม เมกแค่ เก้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ
รักมี ไม่หมดเท่าไรไม่รู้รักเธอน่าดู Tree Broadband นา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  โลกจะมีเพียงเธอที่เป็นสุขใจจะไม่ยอมให้ใครทำให้ไว้วันแค่อยากมีเพียงเราเท่านั้นคู่กันเสมอ รักเธอรักคนเล่นเน็ตเธอเก็ตใช่ไหมทำด้วยหัวใจ Love you รักมีไม่หมดเท่าไรไม่รู้
สำหรับกิจกรรมมินิทูบสิบเมกครั้งที่
รักเธอน่า
สาม ในตอนเช้านะคะ ในพื้นที่นิวโนดซึ่งเป็นพื้นที่ซอยพิเศษมอนะคะก็ได้จบลงไปแล้วค่ะบรรยากาศนะคะก็ช่างร้อนมากเลยค่ะ
รักคนเล่นเน็ต เธอเก็ตใช่ไหม ทำด้วยหัวใจ
ตอนนี้ก้อยและทีมงานทรีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีจึงได้มาอยู่กันที่
Love you รักมีไม่หมด เท่าไรไม่รู้ รักเธอน่าดู
ถนนคนเดินริมแม่น้ำตาปีค่ะ ซึ่งอีกสักครู่นะคะทรีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีของเรา ก็จะประชาสัมพันธ์อินเทอร์เน็ตสิบเมกให้กับพ่อแม่พี่น้องที่มาเดินเที่ยว
รักคนเล่นเน็ต เธอเก็ตใช่ไหม
ใน ถนนคนเดินแห่งนี้ค่ะแต่ในขณะนี้นะคะด้านหลังพ่อค้าแม่ขายก็กำลังจัดเตรียมของกันอยู่เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
ทำด้วยหัวใจ รักมีไม่หมด เท่าไรไม่
เราจะไปทำการประชาสัมพันธ์กันค่ะ
น่าดู Tree Broadband Tree Broadband
ใช่ไหม
Tree Broadband
ค่ะและวันนี้นะคะทีบอร์ดแบนของเรานะคะ
Tree Broadband
ก็ได้มารับติดตั้งอินเทอร์เน็ตนะคะ ที่บริเวณถนนคนเดินแห่งนี้นะคะ ท่านใดที่สนใจก็สามารถมาสอบถามรายละเอียดกันก่อนได้นะคะ เรามีพนักงานและทีมงานมาคอยให้บริการทุกท่านอยู่ค่ะ และสำหรับแพ็กเกจสุดคุ้มในวันนี้นะคะ สิบ เมกนะคะ ราคาแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ และแพ็กเกจ สิบสาม เมกนะคะ ราคาแค่ เก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ และตอนนี้นะคะก็ได้ดำเนินกิจกรรม Mini Troop สิบ เมกครั้งที่สามมาเป็นถึงมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะ วันนี้ก้อยและซีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีของเรานะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ และพบกันใหม่กับกิจกรรมดีๆ กิจกรรมหน้ากับทรีบอร์ดแบนสุราษฎร์ธานีค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ